สวัสดีตอนเช้าที่บ้านครับผมเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ปลา กระพงขาวตัวใหญ่มาหนึ่งตัวไซส์ประมาณ5-6 กิโลแหละ <laughs> แต่ว่าไม่สดนะฮะต้มแกงไม่อร่อย ผมก็เลยทำเป็นปลากระพงเค็ม นะครับผม วิธีการก็คือถอดเกล็ดตะกี้ผมถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะเกล็ดแต่ละเกล็ดใหญ่มากนี่คือเกล็ดปลากระพง นะครับผม ถอดเกล็ดเรียบร้อยนะตัด เงี้ยงต่างๆออกให้หมดนะฮะแล้วก็ ทำความสะอาดนะฮะผมล้างในอ่างเนี้ยนะครับผม ล้างให้สะอาดเอาเส้นเลือดอะไรออกให้หมดในท้องเนี่ยฟานท้องเอาไส้เอาพุงออกให้หมดนะครับผมแล้วก็ล้างให้สะอาดเอาเส้นเลือดออกให้หมด แล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอน ใช้เกลือหมักนะทำมัมมี่ใช้เกลือกับน้ำตาลนะน้ำตาลทรายแดงนะโน่นกระสอบเกลืออยู่ตรงนั้น2กระสอบเป็นเกลือทะเลนะเกลือเม็ดใหญ่นะไม่ได้เกลือผงนะครับผมใช้เกลือตั้ง5ขันนะครับเพราะว่าตัวมันใหญ่นะฮะทำไมต้องใช้เกลือเยอะนะ ฝนตกจะตากแดดไม่ได้ผมใช้เกลือเพื่อให้เกลือเนี่ย ดูดน้ำออกจากตัวปลา นะแล้วก็กระจายความเค็มเข้าสู่ตัวปลาด้วยนะแล้วก็น้ำตาลที่ผสมลงไปก็กระจายความหวานเข้าสู่ตัวปลา นะก็จะได้ปลาที่มีรสชาติเค็มและหวาน ทีนี้ เค็มมากเค็มน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเวลาในการทำมัมมี่ นะผมทำมัมมี่ไว้เนี่ยปกติผมจะใช้ประมาณ 20-24 ชั่วโมง นะครับผม นะเพื่อให้ความเค็มกระจายเข้าตัวปลาแล้วก็ให้เกลือดูดน้ำออกจากตัวปลานะถ้าต้องการเค็มน้อยก็ใช้เวลาให้น้อยลงเป็น20 ชั่วโมง15 ชั่วโมงแล้วแต่ชอบนะ แต่ปัญหาก็คือ ถ้าทำมัมมี่24 ชั่วโมงแล้วต้องเอามาตากแดด ไม่มีแดดเลยหน้านี้หน้าฝนหน้ามรสุมฝนตกได้ทุกวัน นะ ทีนี้ถ้าจะห่อเกลือไว้นานกว่า24 ชั่วโมงได้ไหมได้แต่ว่าความเค็มจะมากขึ้นเช่น48 ชั่วโมงเนี่ย เนื้อปลาเนี่ย จะถูกดูดน้ำออกหมดเนื้อปลาจะแห้งเลยแต่ว่าความเค็มจะจัด <laughs> นะครับผมก็ต้องเลือกเอาถ้ามีแดดผมก็24 ชั่วโมงก็ตากถ้าไม่มีแดดก็ ทิ้งไว้48 ชั่วโมงแล้วค่อยแกะ <laughs> เอาไปทอดกินนะเดี๋ยวผมจะ ทอดให้ดูนะรออีก2 วันครับผม <laughs> อันนี้ก็คือมัมมี่ปลากระพงขาวอ่าวทองคำครับผมสวัสดีครับ